เอาละค่ะทุกท่านคะในช่วงนี้ค่ะเราจะเข้าสู่อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของงานเราในวันนี้นะคะนั่นคือพิธีมอบรางวัลอันทรงเกียรติค่ะและในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ให้เกียรติมาเป็นผู้มอบรางวัลในครั้งนี้ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรลินทิพรวรินทร์วัชรโรจน์ค่ะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะเรียนเชิญท่านประธานของเรานะคะได้ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลในวันนี้ค่ะซึ่งรางวัลของเราในวันนี้นะคะจะมีทั้งสิ้นนะคะสามสิบห้ารางวัลค่ะโดยเราจะมีการแบ่งเป็นสี่ประเภทนั่นเองนะคะ เริ่มจากรางวัลโรงเรียนที่มีพัฒนาการดีเลิศการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกได้แก่โรงเรียนบ้านบึงน้ำใสจังหวัดยะลาค่ะ โรงเรียนบ้านอาแยงจังหวัดนราธิวาสค่ะ โรงเรียนบ้านตะโละฮะลอจังหวัดยะลาค่ะ โรงเรียนจิรศาสตร์วิทยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ต่อไปนะคะเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามได้แก่โรงเรียนแหลมรังวิทยาคมจังหวัดพิจิตรค่ะ โรงเรียนเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ โรงเรียนบ้านคลอกาเวจังหวัดนราธิวาสค่ะ โรงเรียนสริดิเดชจังหวัดจันทบุรีค่ะ ต่อไปนะคะระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกได้แก่โรงเรียนดงเสือเหลืองพิทยาคมจังหวัดพิจิตรค่ะ โรงเรียนทุ่งว่าวรวิทย์จังหวัดสตูลค่ะ โรงเรียนเขาทรายทับกลอพิทยาจังหวัดพิจิตรค่ะ และโรงเรียนสัมพันธ์วิทยาจังหวัดนราธิวาสค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรางวัลโรงเรียนที่มีพัฒนาการดีเลิศการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านอิสลามศึกษาหรือ ไอ เน็ต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะได้แก่โรงเรียนบ้านลูโบบาตูจังหวัดนราธิวาสค่ะ และโรงเรียนบ้านคลอกาเวจังหวัดนราธิวาสค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการมอบรางวัลโรงเรียนที่มีพัฒนาการดีเลิศการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านพระพุทธศาสนา บีเน็ต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะระดับมัธยมศึกษาตอนต้นได้แก่โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดท่าตอนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายได้แก่โรงเรียนพระปริยัติธรรมเจ้าพระยาบดินทร์เดชาจังหวัดยโสธรค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการมอบรางวัลโรงเรียนที่มีพัฒนาการดีเลิศการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านอาชีวศึกษา วีเน็ต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สามได้แก่วิทยาลัยการอาชีพกระบุรีจังหวัดระนองค่ะ รางวัลโรงเรียนที่มีพัฒนาการดีเลิศการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นได้แก่ศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยค่ะ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายได้แก่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยเช่นกันค่ะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทั้ง สิบเก้า ท่านนะคะที่ได้รับรางวัลในประเภทแรกนะคะเรียนเชิญด้านบนเวทีถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานค่ะเชิญเลยค่ะ นี่คือผู้แทนนะคะจากสถาบันการศึกษาในหลากหลายแห่งค่ะที่เป็นโรงเรียนที่มีพัฒนาการดีเลิศทางการทดสอบทางการศึกษาในหลากหลายประเภทนะคะ ทั้ง สิบเก้า สถานศึกษาในวันนี้นะคะ สักครู่นะคะ ขยับขึ้นด้านหน้าได้เลยค่ะ โอเคค่ะ พร้อมแล้วมองกล้องได้เลยนะคะ เชิญพี่ๆสื่อมวลชนค่ะ นี่คือประเภทที่หนึ่งนะคะ ขอบพระคุณทั้ง สิบเก้า ท่าน ขอแสดงความยินดีทั้ง สิบเก้า ท่านนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการมอบรางวัลนะคะ โรงเรียนที่มีพัฒนาการผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐานสูงสุดหรือว่า O-NET ค่ะ ซึ่งเราจะเริ่มจากวิชาภาษาไทย ที่เป็นรูปแบบอัตนัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันก่อนนะคะ ซึ่งจะมีตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาแล้วก็มัธยมศึกษาค่ะ ต่อไปนะคะ รางวัลโรงเรียนที่มีพัฒนาการผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานสูงสุด O-NET วิชาภาษาไทยรูปแบบอัตนัยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกได้แก่โรงเรียนบ้านห้วยกะปิจังหวัดชลบุรีค่ะ และโรงเรียนพระหฤทัยดอนเมืองกรุงเทพมหานครค่ะ ต่อไปเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ ได้แก่โรงเรียนคาเบรียนอุปถัมภ์กรุงเทพมหานครค่ะ และโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยชลบุรีจังหวัดชลบุรีค่ะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้แทนทั้งสี่ท่านนะคะ ถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานค่ะ นี่คือทั้งสี่สถาบันนะคะ ที่ได้รับรางวัลโรงเรียนที่มีพัฒนาการผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐานสูงสุด O-NET ในวิชาภาษาไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทั้งสี่โรงเรียนด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการมอบรางวัลโรงเรียนในโครงการส่งเสริมการนำผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ไปใช้ในการยกระดับการเรียนการสอนที่มีพัฒนาการผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติสูงสุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกได้แก่โรงเรียนบ้านคลอกาเวจังหวัดนราธิวาสค่ะ และโรงเรียนทองประสาทเวชจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ต่อไปเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะได้แก่โรงเรียนบ้านคลอกาเวจังหวัดนราธิวาสค่ะ และโรงเรียนภักดีศึกษามูลนิธิจังหวัดสงขลาค่ะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทั้งสี่สถาบันนะคะถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานนะคะเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทั้งสี่สถาบันนะคะ ลำดับต่อไปค่ะจะเป็นการมอบรางวัลนักเรียนที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET สูงสุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกได้แก่เด็กหญิงกรกมลหวานเย็นโรงเรียนอนุบาลระยองจังหวัดระยองค่ะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามได้แก่เด็กชายปิติพงษ์วรรณพัฒน์โรงเรียนสตรีวิทยาสองกรุงเทพมหานครค่ะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกได้แก่นายธามนิธิฉัตรสง่าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษากรุงเทพมหานครค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการมอบรางวัลนักเรียนที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านอิสลามศึกษาหรือ ไอ เน็ต สูงสุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะระดับอิสลามศึกษาตอนต้นได้แก่นางซากินาแวยูโซะโรงเรียนบ้านมะรือโบออกมิตรภาพที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจังหวัดนราธิวาสค่ะ ต่อไปเป็นระดับอิสลามศึกษาตอนกลางและตอนปลายนะคะได้แก่นายฟูกรบุงอตาหยงโรงเรียนอิสลาฮิยะจังหวัดยะลาค่ะ รางวัลนักเรียนที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียนสูงสุดนะคะนางสาวฟายีละสาและนะคะจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรือสอจังหวัดนราธิวาสค่ะ ขอเรียนเชิญผู้ที่รับรางวัลนะคะขึ้นถ่ายภาพกับท่านประธานด้านบนเวทีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะ เชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการมอบรางวัลนักเรียนที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านพระพุทธศาสนาสูงสุดหรือ บี เน็ต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นักเรียนที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านพระพุทธศาสนาสูงสุด บี เน็ต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นได้แก่สามเณรพรพจน์มาประดิษฐ์จากโรงเรียนพระปริยัติสามัญศึกษาอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ รางวัลโรงเรียนที่มีพัฒนาการดีเลิศทางการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านพระพุทธศาสนา บีเน็ต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นได้แก่ โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดท่าตอนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายได้แก่ โรงเรียนพระปริยัติธรรมเจ้าพระยาบดินทร์เดชาจังหวัดยโสธรค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ถ่ายภาพรวมนะคะ ขอนิมนต์พระคุณเจ้าอีกสองรูปนะคะ และการมอบรางวัลของเราก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานในพิธีของเราค่ะ ขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรลินทิพรวรินทร์วัชรโรจน์เป็นอย่างสูงนะคะ เรียนเชิญท่านพักผ่อนด้านล่างได้เลยค่ะ